คุณผู้ชมครับสำหรับข่าวนี้เนี่ยคือมุมหนึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าเราจะได้เห็นภาพลักษณะแบบนี้แต่อีกมุมหนึ่งหลังจากภาพนี้ออกไปก็แน่นอนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ ภรรยาของคุณเปรมชัย กรรณสูตรผู้ต้องหาในคดีฆ่าเสือดำ ไปที่กระทรวงยุติธรรม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพทางขวามือเนี่ยคือคุณคณิตา กรรณสูตรภรรยาของคุณเปรมชัย และที่กำลังนั่งพูดคุยอยู่ ก็คือไปขออนุญาตคุยกับท่านรัฐมนตรียุติธรรมคุณสมศักดิ์ เทพสุทิน และนี่คือภรรยาของคุณเปรมชัยมาด้วยวัตถุประสงค์ว่าคือมาดักรอนะฮะไม่ได้มีการนัดหมายไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
มาดักรอท่านรัฐมนตรีพอท่านรัฐมนตรีมาถึง ภรรยาคุณเปรมชัยขออนุญาตเข้าไปคุยด้วย โดยขอยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม โดยคุณคณิตาบอกว่า วันนี้ที่ มาขอความเห็นใจ อยากให้ช่วยพิจารณาเรื่องของการย้ายตัวนายเปรมชัยให้มาอยู่ใกล้หมอในโรงพยาบาลได้ไหม ให้เหตุผลว่านายเปรมชัยเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพ เขาเป็นโรคเรื้อรังเป็นทั้งเบาหวานความดันโรคหัวใจ ก่อนที่จะเข้าเรือนจำก็เพิ่งจะไปผ่าตัดตามา ถ้าพูดถึงโรคเบาหวานเขาก็เป็นหนักมากเป็นแผลที่เท้าเพิ่งจะคว้านเนื้อออก นอกจากนี้ ตัวของภรรยาบอกว่า ตอนนี้เป็นห่วงเขามากเลยเพราะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ก็เกรงว่า ถ้าคุณเปรมชัยติดโควิดในเรือนจำ อาการเนี่ยก็จะหนักเพราะเขาเป็นโรคเรื้อรัง7ประเภทเสี่ยง เกรงว่าเครื่องมือของเรือนจำ จะดูแลนายเปรมชัยได้ไม่ดีพอ
แต่ก็จะมาร้องขอความเห็นใจเพราะว่า เป็นผู้ป่วยเรื้อรังในโรค7อย่างของรัฐบาลแล้วพอดี มันมีโควิดมาอีกคนหนึ่ง ค่ะก็เลยยิ่งกังวล อยากให้แก มีความปลอดภัยในชีวิต คือได้ กลับออกมาอย่างปลอดภัย มาอยู่กับครอบครัวต่อไปค่ะ ขอพูดแค่นี้ได้ไหมคะ
ภรรยาของนายเปรมชัยระบุว่าที่ผ่านมาได้ไปยื่นหนังสือไปยังกรมราชทัณฑ์แล้ว4ครั้งแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆ วันนี้จึงขอมาดักรอท่านรัฐมนตรียุติธรรม จะขอนำใบรับรองแพทย์มอบให้ท่านรัฐมนตรี ซึ่งเป็นใบรับรองแพทย์ซึ่งนายเปรมชัยได้ไปตรวจร่างกายก่อนที่จะเข้าเรือนจำ เอามาให้กับท่านรัฐมนตรีด้วย มาดักรอและหลั่งน้ำตาเลยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ช่วงของการพูดคุยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยก็มีการรับหนังสือเอาไว้ แต่ท่านตอบว่า ทุกอย่างมันก็ต้องทำตามระเบียบราชการ กฎมันก็ต้องเป็นกฎ และทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
เราจะไปตามใจใครอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้อะนะแล้วก็
ค่ะ
ปัญหาสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยมันจะบอกว่าคนนู้น ได้ปฏิบัติเป็นพิเศษ
เข้าใจ
คนคือมันเกิดความเหลื่อมล้ำตรงนี้เนี่ยมั่นใจนะว่า กรมราชทัณฑ์เขาก็คงทำอย่างดีแล้ว
ดิฉันเป็นห่วง
เราจะ ให้ความ กรุณาได้แค่ไหนหรือความเป็นธรรมได้แค่ไหนอย่างไร มันก็ต้องไม่ไปทับซ้อนในระเบียบ
ค่ะ
หน้าที่ของท่านอื่นๆเขา
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้นะฮะไอ้เนี่ยก็เป็น เรื่องที่จับจ้องมองของคนอื่นราชทัณฑ์ก็ต้อง
ทราบ ไม่
เข้มในระเบียบอันนี้นะผมต้องเข้าใจพวกผมด้วยนะครับ
ก็ ค่ะดิฉันไม่ได้นั่นนะคะก็ทราบว่าลำบากใจท่านอยู่แต่ว่าดิฉันอยากให้ท่านช่วยกรุณา พิจารณาดูว่าถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะดิฉันอยากขอให้คุณเปรมชัยมีความปลอดภัยในชีวิตกลับออกมาได้อย่างปกติเท่านั้นนะคะ
เป็นการย้ำช่วงนี้ หลายรอบเลยนะครับก็คืออยากให้คุณเปรมชัยกลับออกมาอย่างเป็นปกติ
อยากให้คุณเปรมชัยมีชีวิตกลับออกมาเป็นปกติคือกังวลเรื่องสุขภาพ ขนาดพูดถึงเรื่องชีวิต
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันรัฐมนตรีสมศักดิ์ท่านก็ยืนยันว่ากรมราชทัณฑ์นั้นมีมาตรการและมาตรฐานในการดูแลผู้ต้องขังอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มอบหมายให้ท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณสหการไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป แต่ก็ขอให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย ทีนี้พูดถึงอาการนักข่าวถามท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณเปรมชัยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ท่านรัฐมนตรีตอบว่า โดยภาพรวมตอนนี้อาการของนายเปรมชัยเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ซึ่งอยู่ภายในเรือนจำทองผาภูมิเป็นอย่างดี ภาพรวม ไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
อันนี้มุมของท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ ทีนี้ถ้าจะพูดถึงทางฝั่งของคุณคณิตาเองซึ่งคุณคณิตาก็อย่างที่เราบอกนะครับภรรยาของคุณเปรมชัย คุณคณิตาเนี่ยจริงๆเคยเป็นผู้ต้องหาในคดีครอบครองงาช้าง4กิ่งที่ตอนนั้นเนี่ยตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือตำรวจปทส.ไปตรวจค้นที่บ้านพักย่านซอยศูนย์วิจัย ตอนนั้นก็เป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะเนื่องจากไปเจองาช้าง4กิ่งอยู่ภายในบ้านเมื่อปี61คดีนี้เนี่ยคุณคณิตาก็ให้การนะครับว่าได้งาช้าง2คู่นี้มาจากคุณแม่ตั้งแต่ปี30และคือปี 2530 เป็นมรดกตกทอดมาโดยมีคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นพยานให้ จนกระทั่งเมื่อวันที่1ตุลาคมปี62เนี่ยศาลก็พิพากษายกฟ้องในคดีงาช้าง4กิ่งนะครับ โดยระบุว่าเป็นงาช้างที่ได้รับมาจากมารดาจึงไม่ถือว่าเป็นความผิดและก็ยกคำร้องเรื่องของการริบของกลางด้วย และวันนี้ภรรยาคุณเปรมชัยก็มาปรากฏตัวอีกครั้งที่กระทรวงยุติธรรมครับ
ค่ะ โอ้โหนี่ คดีนี้นี่คือเป็นที่จับตาของสังคมนะคะว่า ทุกคนจะอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกันไหมความยุติธรรมจะมีจริงไหมตั้งแต่แรกจนกระทั่งศาลพิพากษาลงโทษไปวันนี้เรียกได้ไหมคะว่าสังคมกลับมาจับตาอีกครั้งเรื่องความยุติธรรมเรื่องการอยู่ใต้กฎหมาย